เรียนรู้ดูพระจากตำราเก่าครับวันนี้เราจะมาดูเหรียญ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น 3 นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น 3 เนี่ยนะครับข้อมูลการสร้างเนี่ยก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับบางตำราบอกปี 2502 แต่บางตำราบอกปี 2504 นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่มีการสร้างเยอะมากนะครับมีแม่พิมพ์เยอะนะครับ หลากหลายมากนะครับ จึงเป็นรุ่นที่ ต้องจดจำ กันพอสมควรนะครับเนื่องจากว่ามีแม่พิมพ์เยอะแยะนะครับ เขาสันนิษฐานว่าเนื่องจากว่าผู้สร้างเนี่ยใช้วิธีสลับ แม่พิมพ์หน้าหลังนะครับเลยทำให้พระรุ่นนี้มีค่อนข้างเยอะหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ที่ให้ไปดูวันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าผาก2เส้นซึ่งจะมีพิมพ์ย่อยเป็นแบบ รัดประคดข้างเดียวกับรัดประคด2ข้างนะครับ ในรูปที่เห็นนี่เป็นพิมพ์รัดประคดข้างเดียวนะครับ เรามาดูกันคร่าวๆนะครับจริงๆแล้วการดูเหรียญพวกนี้มีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับอันนี้เป็นแค่ไกด์นำทางคร่าวๆนะครับถ้าใครจะคิดจะสะสมเนี่ยต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ปรึกษาผู้รู้นะครับ ศึกษาเซียนที่ไว้ใจได้นะครับลงมาดู สอนหรือว่าปรึกษาเพื่อเราจะได้สะสมได้ถูกทางนะครับ ในรูปนี้นะครับที่เขาจะสอนให้ดู คร่าวๆนะครับก็คืออันดับแรกเขาให้ดูสังเกตที่หูเหรียญนะครับจะคมชัด อันนี้นะครับดูข้างบนนี่นะหูเหรียญจะคมชัด พื้นเหรียญเนี่ยจะไม่เรียบร้อยนะครับจะไม่เรียบร้อยเนื่องจากอาจจะเกิดจากการรีดโลหะก่อนเข้าไปปั๊มนะครับรีดไม่ดีผิวพื้นผิวก็เลยไม่เรียบร้อยแต่ไม่บวมนะครับไม่บวมต้องสังเกตไม่บวมนะครับคนที่เขาสะสมหรือว่าเก็บเหรียญพวกนี้มาเยอะๆเขาจะรู้เลยนะครับจับแค่จับก็รู้แล้วว่าบวมหรือไม่บวมนะครับอันนี้ต้องให้ดีนะครับ มี อันนี้รัดประคดข้างเดียวนี่ฮะรัดประคดข้างเดียว การที่ มันเป็นอย่างนี้เขาบอกอาจจะเกิดความผิดพลาด ที่เกิดจาก ช่างผู้แกะบล็อกนะครับก็คือบางทีเขารีบร้อนไปหรือว่าเขาลืม นะครับก็เลย แกะประคด มาข้างเดียวแทนที่จะไปทั้งชนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ต้องดูความคมชัดของเหรียญนะครับ นี่นะครับตัวอักขระต้องคมชัดนะครับ ตาลึกคมชัดนะครับตาลึกคมชัด อักขระคมชัดนะครับในแต่ละส่วนเนี่ยต้องคมชัดนะครับ นะแล้วก็ ต้องดูที่ตัวตัดด้วย ดูที่รอยตัดด้วยนะครับ ที่เขาวงมาให้นี่คือเป็นจุดสังเกตนะครับ ก็คือ ด้านขวามือของหลวงปู่ทวดนะครับ มุมบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ครับที่วงไว้นี่คือตรงนี้นะครับ นี่ฮะต้องเป็นเส้นนูนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องสังเกตตรงนี้นะครับ รอยตัดสองที่นี้นะครับ แล้วก็มี ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือเป็นด้านซ้ายของหลวงปู่ทวดนะครับ คือตรงนี้นะครับ เราจะในเนี้ยเราจะเหรียญเราจะเห็นว่ามีตรงๆนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ขยับลงมาก็คือ จะเอาส่วนโค้งลงมาแล้วเป็นตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาที่พอมาแล้วก็ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะ นี่นะฮะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในการสังเกตดูนะครับ ก็เอาไปเป็นตัว สกรีนเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ต้องศึกษาให้ลึก ลงจริงๆนะครับ ปรึกษาผู้ที่ชำนาญการนะครับ เพราะเราถ้าจะสะสมเนี่ยเงินเราแท้นะครับ พระก็ต้องแท้ด้วยนะครับการสะสมพระก็เป็นเหมือนสะสมทรัพย์สินนะครับ เราสามารถ นำพระไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินในภายหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ปรึกษาผู้รู้ที่แท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ